มองว่าจริงๆเอแคร์ลืมแฟนเก่าไม่ได้ที่ชื่อไอซ์สื่อ
ค่ะ
อุ๊ยพี่นัทพูดอะไรคะ
ทำใจได้ยังที่จะเล่า
พี่นัทคือเอาอย่างนี้หนูว่ามีแฟนซึ่งเป็นแฟนคนแรกของหนูเลยค่ะ
รักเดียวของเจนจิลา
ไม่ เป็นแฟนคนแรกเลยชื่อไอซ์สึคบกันมา4 ปี background ก็คือว่าไอซ์เนี่ยยังเรียนมหาลัยอยู่แล้วหนูก็เริ่มทำงานแล้วตอนนั้นเริ่มทำเพจแรกๆเลยไอซ์เนี่ยติดทหารชีก็เลยต้อง drop เรียนเนาะแล้วก็ไปเป็นทหารจนวันที่เขาออกมาจากกรมทหารอะไรเงี้ยก็หนูก็เลยชวนมาอยู่บ้านเลยบ้าน
หนูบอกแล้วมันเป็นป่า มันเป็นแบบเสีย
เท่เลยอ่ะโอ้โหเท่เลยทีเสร็จปุ๊บคือหนูก็เพิ่งมีแฟนคนแรกส่วนเขาเองก็เพิ่งจะเคยมีแฟนที่แบบไปอยู่กินบ้านเขาอะ4
เออ
ปีก็อยู่กันด้วยแบบความรักที่ดีมาโดยต่อกันตลอดแต่หนูไม่รู้ว่าอย่างหนูเรียกว่าหมดรักไหมเพราะทุกวันนี้หนูก็ยังคุยกันอยู่เหมือนเดิมแต่แค่รู้สึกว่าสถานะเราแยกกันอยู่ค่ะ
แล้วทำไมถึงมีเรื่องให้แยกย้ายอะคะ
ก็คือไม่มีเหตุการณ์เลยมีวันนึงปุ๊บเขาก็เก็บเสื้อผ้าเขาก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อ๋อโอเคไปแล้วใช่ไหมโอเคก็คือแยกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้า
ตอนนั้นเพื่อนก็ช็อกหมด
ทุกคนก็ช็อกหนูก็ยังช็อกแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราทำงานอยู่ปุ๊บถ้า
มันมีปัญหามาก่อนหน้านั้นไหม
ไม่มีเลยมันไม่ต้องมีปัญหาเลยคือมันก็ไปกันได้เลยอะรู้กันทั้งคู่อยู่แล้วว่ามันถึงวันที่แบบว่าต้องแยกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในบางคู่อะค่ะสมมติว่าเรารู้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งก็ต้องแยกกันอยู่ดีแต่มันมักจะมีการคุยกันหรือแม้กระทั่งว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งมันไม่สามารถเป็นแบบเนี้ย
คือคู่หนูมันแปลกที่แบบว่าไม่ต้องคุยกันเลย
หรอ
คือมันรู้กันเลยว่ามันถึงเวลาที่มันต้องแยกแล้วรู้ด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมดรักเลยนะคือเรารักกันมากขึ้นทุกวันถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ถ้าเทียบแบบกราฟความรักหนูว่ามันก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันแต่แค่ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแยกกันไปเนี่ยให้เขาได้ไปเติบโตเผื่อเขาจะไปเจอแบบความรักรูปแบบใหม่ๆคนใหม่ๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเองก็จะได้ไปเจอคนใหม่ๆปรากฏว่าแยกกันมาใน4 ปีก็ไม่เคยมีใครใหม่ทั้งคู่เลยก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
อกหักไหม
ไม่สงบหักรู้สึกว่าเสียใจไม่ได้เพราะทำงานแล้วงานเป็นงานภาพนิ่งถ่ายดวงตาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ร้องไห้ไม่ได้ อุ้ยเกือบอาทิตย์อะกว่า
กว่าจะได้ลอง
จะได้ร้องก็เกือบอาทิตย์เลย
อ๋อเหรอ
เหมือนน้องก็พยายามแบบทำงานไป
พอทำแต่งาน ไม่คิดอะไร
มันเพิ่งมานั่งร้องไห้เพราะหนูก็เอ้ย
ก็หนูไม่เคยมีแฟนหนูไม่รู้ว่านี่คืออกหักหรือยังหรือว่าอะไรหรือยังไม่รู้ไงไปร้องคาราโอเกะกันเพราะหนูชอบร้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปกันเสร็จปุ๊บเขาก็บิวให้หนูร้องพอหนูร้องปุ๊บหนูก็กำลังจะเริ่มร้องเลย ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
มีคนมาสามเมนู
ครัวปิด 4 ทุ่มไป 3 ทุ่มครึ่งครัวจะปิดแล้วนะคะซึ่งหนูก็กำลังจะเพิ่งเริ่มร้องกำลังจะมาละ
กำลังจะเปิดใจเล่า
มีหมูกรอบปะคะ เอาหมูกรอบค่ะ เดี๋ยว เอ้ยมันจะมีต้มยำอันหนึ่งอ่ะอันนี้ทันเนาะอย่างนี้ร้องได้5 นาทีที่เหลือต้องสั่งอาหารแล้วแล้วก็ร้องเพลงต่อเลยก็มีโอกาสได้เศร้าน้อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เวลาพูดอะไรจะมีคำว่าสื่ออยู่ในนั้นตลอดเวลา
เรื่อยๆคนก็ชอบ
ทำไมล่ะคะทำไมล่ะ
กูคนชอบให้หนูพูดคำว่าสื่อให้หนูแบบว่ายังระลึกถึงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะแบบ
คนชอบ
มันกลายเป็นคำติดปากที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นสนิมสร้อยเติมเต็ม
เออ
เติมเต็มไปอย่างเดียวก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าหนูยังมีแฟนอยู่คือสื่อหรือเปล่าคนก็เลยไม่กล้าจีบ
ใช่หนูรู้สึกว่าเกย์ที่เหลือเขาก็เลยคิดว่าเอแคร์น่าจะแบบยังคบกับสื่ออยู่
ไม่ได้คบ
หนูต้องประกาศให้ชัดเลยตรงเนี้ยผ่านรายการตามหาแฟนใหม่เริ่ม
คือตามหาแฟนใหม่นะคะใครที่รู้สึกว่ามี character ใกล้เคียงกับสื่อนี่คือสามารถทักมาได้เลยส่งดอกจันนะคะ482 42 49 4ตัวหก